โอ้โห ทุกคนนี่คือภาพล่าสุดนะครับ วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ ถึงได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาไม่ได้ขาดสายนะครับ และวันนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์นะครับ มาดูกันว่าประเทศไหนนะครับ ที่มาเที่ยวในเมืองไทยเยอะที่สุดนะครับ วันนี้ก็จะนำข้อมูล ห้า ประเทศนะครับ มารายงานสถานการณ์ท่องเที่ยวไทยล่าสุดนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะครับ เป็น ห้า ประเทศนะครับที่มาเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวไทยสูงสุด ห้า อันดับแรก มีประเทศไหนบ้างนะครับ อันดับหนึ่งนะครับก็คือจีนนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับ สองนะครับ มาเลเซียนะครับ หนึ่งล้านสองแสนสี่พันหกร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับ รัสเซียนะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าร้อยห้าสิบสาม คนนะครับ ส่วนเกาหลีใต้นะครับ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คนนะครับ ส่วนประเทศอินเดียนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบเก้า คนนะครับ นี่ก็คือ ห้า อันดับนะครับที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเยอะนะครับ ส่วนประเทศอื่นๆแถบยุโรปก็มีนะครับ แต่เราจะคัดเอาเฉพาะที่ว่ามาเที่ยวเยอะนะครับ นางสาวสุดาวัลย์นะครับ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ เปิดเผยว่าสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาได้อัปเดตสถานการณ์ท่องเที่ยวในช่วงสัปดาห์ล่าสุดนะครับ วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พบว่าไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสิ้นนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสอง คนนะครับ ก็ลดลงจากสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ สองหมื่น หกพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คนนะครับ หรือ สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เดินทางเข้าประเทศไทยนะครับ เฉลี่ยวันละ แปดหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบสอง คนนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือนักท่องเที่ยวกำลังจะลงไปในเรือนะครับ เพื่อไป ทานอาหารนะครับ บรรยากาศที่เห็นก็คือเอเชียทีคนะครับ ก็ถือว่าเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยต้องมาที่นี่นะครับ ดูเอาเองนะครับทุกคนเยอะจริงๆนะครับ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยว ห้า อันดับแรกที่เที่ยวไทยมากที่สุดนะครับ พบว่าเป็นนักท่องเที่ยวจีนนะครับ ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสอง คนนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเลเซียนะครับ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าสิบสาม คนนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ สิบห้าจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวรัสเซียนะครับ ก็ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คนนะครับ นักท่องเที่ยวอินเดียนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบสองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็นักท่องเที่ยวเกาหลีใต้นะครับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบหก คนนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ สิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกทั้งนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ขยับขึ้นมาเป็นกลุ่มที่เดินทางเข้ามาเป็นอันดับที่ห้าจากอันดับที่เจ็ดนะครับ ในขณะที่นักท่องเที่ยวรัสเซียและจีนปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ สำหรับในสัปดาห์ถัดไปนะครับ เราก็มาลุ้นกันนะครับ คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ โดยมีปัจจัยจากการเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับ การลงนามยกเว้นวีซ่าระหว่างไทยจีน วีซ่าฟรีนะครับ ที่มีผลช่วยสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยว เพิ่มการอำนวยความสะดวกในการเดินทางนะครับ และกระตุ้นให้สายการบินเพิ่มจำนวนเที่ยวบิน รวมทั้งการยกเว้นการตรวจลงตราหนังสือเดินทาง หรือวีซ่าฟรีให้แก่นักท่องเที่ยวอินเดียไต้หวันและก็ คาซัคสถานนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ การท่องเที่ยวของไทยเรานะครับ ก็นำข้อมูล มารายงานอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะครับ นี่ก็คือบ้านผีสิงนะครับที่เอเชียทีคนะครับทุกคน ก็เป็นที่สนอกสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับ เสน่ห์ของเอเชียทีคนะครับ และก็กรุงเทพของเรานะครับ ก็คือสายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ยามค่ำคืนนี้สวยมากนะครับ ทุกคนคิดดูเอาเองนะครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ลงในเฟซในไลน์ใน ติ๊กต็อก นะครับ ใครได้ดูได้เห็นนะครับ ที่อยู่เมืองนอก จะไม่อยากมาประเทศเราได้ไงนะครับ ดูสิสวยมากนะครับ เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ กรุงเทพมหานคร โอ้ยสวยจริงๆครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ครับคือโกดังหกนะครับก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ มีทั้งอาหารไทยและก็อาหารนานาชาตินะครับ กับบรรยากาศสวยๆนะครับ นี่ครับผลไม้ไทยนะครับ ก็ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวนะครับ สดใหม่ราคาไม่แพงนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ เป็นลายแบบไทยๆนะครับมีกางเกงช้างกระโปรงช้างนะครับแล้วก็ กระเป๋างานแฮนด์เมดนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ที่เอเชียทีค กับบรรยากาศยามค่ำคืนติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆนะครับ ขอบคุณนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยของเรานะครับเพราะที่นี่คือประเทศไทยนะครับ